สวัสดีเลยช่องสวีแคนดี้ Channel
สวัสดีช่อง Sweet Candy Channel ในที่สุดก็ได้กลับมากับ Roblox สักทีหลังจากที่อัด Among Us มานาน ตอนนี้อยู่กันใน Design It และเออใช่ เรามีโจทย์หุ่นยนต์ จริงๆตะกี้เข้ามากลางรอบ ตังเมถึงไหนแล้ว ได้แต่งไหม
ไม่
จริงๆอ่ะ แกไม่ต้องแต่งหรอกพี่ว่า ดูตัวตัวเองด้วย
รู้แล้วรู้แล้ว เอาสีร่างกายไปก่อน
แล้วดูตัวพี่แต่ง
อ้าวจบแล้ว ไม่ทัน ใช่ไหม
อืม พี่ตัวสุดท้ายอ่ะ
ตัว โอ้โหนี่หุ่นยนต์กันเหรอเนี่ย
เท่มากไหมล่ะ
หุ่นยนต์กันเหรอเนี่ย
เออ
หุ่นยนต์ตรงไหนเนี่ย หุ่นยนต์ตรงไหนเนี่ย
หนูไม่เคยเป็นหุ่นยนต์ แต่เป็นหุ่นยนต์แบบโลกอนาคตอะ
หุ่นยนต์บัตร
จริงๆนะมันเป็นตัวงี้จริง
หุ่นยนต์ใส่หน้ากาก ฉันแต่งไม่ทัน เสร็จพอดีมั้ยแก บ๊ายบาย
พี่หวังว่าพี่จะได้อะไรบ้างแหละ
เต็มอืมอืมอืมเต้
ตังนี้ได้ที่สาม
ฉันเสร็จพอดีมิเก
แต่ไม่ได้กด submit
ไม่ได้กด ไม่ทันกดไม่
เย้
เอ้ยอ้าวแต่งทำไมเนี่ย นี่ฉันจะแต่งทำไมดู
เออ ก็จริง ถึงได้บอกไงว่าจะแต่งทำไมแกเป็นหุ่นยนต์แต่แรกแล้ว
อืมแล้วแล้วแต่งแล้วมันได้อะไร เนี่ย
เรา intermission สักเดี่ยวหนึ่งแล้วเราจะมาแต่ง เราจะมาแต่งตัวใหม่กัน
ฉันไม่หุ่นยนต์อยู่แล้วนี่หว่า
สปอร์ต
สปอร์ตอีสปอร์ต เหรอ เอาไอ้พวกนี้ออกไป ล้าง สปอร์ตอ่ะ ยังไงเนี่ยสปอร์ต เราต้องหา เราต้องค้นหา คำว่าสปอร์ต สปอร์ต เต็มเลยสปอร์ต สปอร์ตคืออีหยังเนี่ย
สปอร์ตคือกีฬาจ้ะ
ไม่มีเลย
หล่อเท่ไปนะ
เสื้อใส่เป็นพวกชุดบอลชุดอะไรก็ได้ หาแล้วไม่เจอ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหมือนกัน แกเห็นฉันไหมเอ่ย
เห็นเห็น ใช่แกใช่ไหม นี่แกใช่ไหม เดี๋ยวขอไปดูตังค์ก่อนนะ โอ้โห สัตว์เลี้ยงมาเลย ตังค์เหลือ เยอะด้วย อือหือ เอาไหนดีวะเนี่ย
ถ้ายืนฉันโคตรหาเรื่องอะ
เอานี้ละกันพันหนึ่ง
แกสังเกตไหมว่าฉันตัวดำมาก
อืม เพราะอะไร
เพราะ นักกีฬาก็ตัวดำๆกันนี้หมดอะ
ดูสัตว์เลี้ยงฉันดิ ดูสัตว์เลี้ยงฉัน ดอท
เลี้ยงชิบะชิบะ
ชิบะอะไรเปลี่ยนตัวแป๊บ อยากได้ตัวอื่น
ตูเลี้ยงทับกี้ดีกว่า
เอาแมวแมว มาแมว
นี่หมาสุดเท่
ฉันเอาแมวมาใหม่ ดูแมวฉันดิ เอ้ยดูแมวฉันดิ เอ้ยแกดูแมวฉันดิ เนี่ย
อย่าบอกนะแมวตาเหลือก
นี่ แมวยิ้ม แมวอยู่ที่พื้น
ไหนว่าแมวยิ้ม โอ้แมวตาเหลือก
งั้นเปลี่ยนตัว ไม่น่าทัน
ไม่ทันแล้วล่ะ แมวเถอะ
แมวละ ไม่ทัน เดา ไป
ตัวฉันต่างจากตัวอื่นมาก
แกโหวตฉันเดี๋ยวฉันโหวตแก ฉันตัวแรกแกตัวสุดท้าย
นี่คือตัวฉัน
ฉันตัวแรก
ถ้าถ้ายืนยังหาเรื่องเลย
ฉันอยู่ตัวแรก
ถ้ายืนฉันอยู่ตัวสุดท้าย ถ้ายืนฉันโคตรหาเรื่อง
ฉันอยู่ตัวแรก
เดี๋ยวฉันคิดว่าฉันดูเป็นนักกีฬาที่สุดถ้าเทียบกับเจ้าพวกนี้ที่เอาแต่แต่งตัวสีๆอะไร
ชุดมันก็นักกีฬาบอก วิชาพลังขึ้นเต่า
ได้ไงอะ
พลังขึ้นเต่า
โอ้
พลังขึ้นเต่า
ดูไม่เป็นกีฬายังจะได้อีกนะ
พลังขึ้นเต่าไล่คนบ้า ได้ร้อยหนึ่งอีกแล้ว ได้ตังค์อีกแล้วหาเรื่องได้ตังค์
อืม
หาเรื่องได้ตังค์
นี่ฉันขยับไม่ได้อะ
น่าเป็นไร เป็นไรเนี่ย
ไม่ตัวอื่น อู้สตริป
สตีฟคืออะไรเนี่ย นะ
แถบเนี่ยล่ะ
นะ
แถบ
แถบ
อืม
เราการตังค์ฉันทั้งหมดมีเท่าไหร่ ฉันมีตังค์ทั้งหมดหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บวกเจ็ดสิบห้า ฉันแต่งตัวอะไรก็ได้แล้วเธอ เธอคืออะไรไม่รู้
แถบไง
ฮะ ฮะ
แถบก็คือแถบไงล่ะ
อ่าแล้วฉันจะรู้ไงว่าแถบเป็นแถบ ผมทรงเดิมจัดไป ตังเหลือพันกว่าบาท เออ แถบคืออะไรไม่รู้ตอนนี้แต่งตัวเท่ๆไว้ก่อนแล้วกัน ฉันลืมเปลี่ยนนะฮะ เสร็จละ เสร็จแล้ว
จ้ะ
แกยังแต่งไม่เสร็จอะ
ยัง
ตัวฉันฉันแต่งเท่ไว้ก่อน ยังไม่รู้อะแต่งเท่ไว้ก่อน ไม่เปลี่ยนไม่ค่อยเปลี่ยนจากตัวเดิมเลยเนี่ย ฉันว่า รีบแต่งเร็วรีบแต่งเร็ว ทำไม แต่งเสร็จแล้วเย้
ดูฉันแต่ง
เย้เย้เย้
ฉันว่าไม่น่ารอดอ่ะ
อันนี้คืออะไรแถบเนี่ย
อืมแถบไง
แถบสหรัฐเหรอ
แถบสีอเมริกา คนอื่นก็แต่งเป็นอเมริกาคนอื่นก็แต่งเป็นคล้ายๆอย่างนั้น
ฉันล่ะ ฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอเมริกา
เนี่ยดูดิผมผมผมทรงเดียวกันเลย
ฉันเป็นผู้ชายฉันเป็นผู้ชาย ขอเปลี่ยน
ตัวนี้มีปีกเหมือนพี่
ปีกก่อน เปลี่ยนให้ทัน ถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็ไม่รอด อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ของฉัน ไม่มีปีกงั้น เอ๊ะมีนี่หว่า กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ทันด้วยกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเนี่ย ฉันกลับมาแล้วพร้อมกับปีก ใหม่ ดูไม่เปลี่ยนจากเดิม
เดี๋ยวตอนนี้กลับไปที่หน้าก่อนนะ
ถ้าไม่ทันก็ไม่รอดนะ บอกเลย
เดี๋ยวนะ ติดตังอยู่สิบเอ็ดบาท ได้เหรอ เนี่ยตอนแรกใส่หน้าดีๆไม่เอา
ฉันขอตะลุยความยากก่อนเหลือหนึ่งวิกด รอดไหมหนึ่งวิกดเนี่ย รอด <laughs>
แกเห็นแกเห็นฉันไหม
เห็นคนสุดท้าย อีกแล้วอ่ะ
ยี่
แกคนสุดท้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย
ปกติ
เดี๋ยวฉันโหวตให้แกโหวตฉันด้วย
คนกะชุดคนกลางดูค่อนข้างจะหล่อเท่
หล่อเท่
มันที่กำลังงงว่าทำไมฉันไม่ใส่แนวอเมริกาเหมือนคนอื่นเขา
มันหล่อเท่
ตอนแรกพี่ก็ใส่หน้าดีๆเอาออกทำไมไม่รู้ ตอนแรกจะเอาแว่นด้วยไงแต่ตังก็เกินอีก
ตอนแรกก็จะเอาแว่นนี่แก แต่เวลามันจะหมดแล้วก็กดมาก่อน
นี่ตาสุดท้ายแล้วแหละ
เริ่มเอาไว้จ้ะ
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ที่สามสบุยบุยไปละ
อย่าเพิ่งจบไว้
เฮ้ย ไปแล้ว
จบไป